เผยความจริงที่ถูกซ่อนมานาน รัสเซียเตรียมส่ง S-400 ให้ไทยจริงหรือ บทนำ ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการทหารไทยในปี 2025 ข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาได้สร้างความตื่นตระหนก และความตื่นเต้นไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือรัสเซียเตรียมส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ไทอูมให้กับประเทศไทย คำถามคือเรื่องนี้จริงหรือเป็นเพียงกลยุทธ์ข่าวสาร คลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมตั้งแต่ที่มาของข่าวการเจรจาระหว่างประเทศ ไปจนถึงผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของกองทัพไทย และสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 คืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องนี้อย่าง S-400 ไทอูฟกันก่อนระบบนี้เป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของโลกผลิตโดยรัสเซียมีขีดความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 ขีปนาวุธร่อนหรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลางสิ่งที่ทำให้ S-400 โดดเด่นคือระยะยิงที่ไกลถึง 400 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันและยังมีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับวัตถุที่มีคุณสมบัติพรางตัว Stealth ได้ดีเยี่ยม จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่า S-400 คือหนึ่งในเกราะเหล็กที่หลายประเทศอยากครอบครอง ทำไมประเทศไทยถึงถูกจับตามอง คำถามสำคัญคือเหตุใดประเทศไทย ซึ่งไม่เคยเป็นผู้เล่นหลักในตลาดอาวุธจากรัสเซียถึงตกเป็นข่าวว่า จะได้รับ S-400 1. ภูมิศาสตร์ที่สำคัญไทย ตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเส้นทางคมนาคมทางทะเลและทางอากาศที่เชื่อมต่อภูมิภาคการมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่งจะทำให้ไทยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ 2. ความสัมพันธ์กับรัสเซียแม้ไทยจะมีพันธมิตรดั้งเดิมกับสหรัฐแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทย เริ่มเปิดประตูสู่ความร่วมมือกับรัสเซียมากขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการทหาร 3. การแข่งขันในภูมิภาคประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติเช่นเวียดนามและจีนต่างมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยหากไทย ยังใช้เทคโนโลยีเก่าอาจทำให้เสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ เบื้องหลังการเจรจาที่ถูกปิดบัง รายงานจากสื่อต่างประเทศบางแห่งอ้างว่าการเจรจาระหว่างไทยกับรัสเซียเกี่ยวกับ S-400 มีขึ้นเงียบๆตั้งแต่ปี 2023 โดยมีการหารือในระดับสูงอย่างไม่เป็นทางการข้อมูลบางส่วนบ่งชี้ว่ารัสเซียอาจเสนอเงื่อนไขพิเศษ เช่นการผ่อนชำระระยะยาวหรือการแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าเกษตร และพลังงานนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่ารัสเซียต้องการใช้ไทยเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของสหรัฐและสร้างความมั่นคงให้กับเครือข่ายพันธมิตรของตนเอง ข้อเท็จจริงกับข่าวลือ แม้ว่าจะมีข่าวแพร่สะพัดมากมายแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทย หรือกระทรวงกลาโหมรัสเซียอย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ไม่ได้ถูกปฏิเสธเสียทีเดียวเพราะหากย้อนกลับไปดูประวัติไทยเคยซื้อเฮลิคอปเตอร์สันเสียรวมถึงมีการเจรจาด้านความมั่นคงหลายครั้งดังนั้นคำถามที่แท้จริงไม่ใช่ว่าไทยอยากได้หรือไม่แต่เป็นไทยจะกล้ารับแรงกดดันจากชาติตะวันตกหรือไม่เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ไทยจะได้หากไทยได้รับ S-400 จริงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นคืออะไร เรดาร์ตรวจจับไกลทำให้ไทยสามารถเฝ้าระวังน่านฟ้าได้ครอบคลุมกว่าเดิม ระบบสกัดขีปนาวุธ เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคาม จากขีปนาวุธร่อนหรือขีปนาวุธพิสัยกลาง น่าเกรงขามในภูมิภาค ไทยจะกลายเป็นประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศทันสมัยที่สุดชาติหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลกระทบทางการเมืองและการทูต แน่นอนว่าการได้มาของ S-400 ไม่ใช่เรื่องการทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีผลสะเทือนทางการเมืองอย่างมหาศาลความสัมพันธ์กับสหรัฐ ไทยอาจเผชิญแรงกดดัน เพราะสหรัฐเคยคว่ำบาตรตุรกีหลังซื้อ S-400 จากรัสเซียมาแล้วความสัมพันธ์กับจีน ซึ่งมี S-400 อยู่แล้ว อาจมองไทยในเชิงบวก เพราะจะเป็นการเพิ่มความมั่นคงร่วมกันบทบาทในอาเซียน ไทยอาจถูกมองว่าเป็นผู้เล่นใหม่ ที่ทรงพลังในด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค กองทัพไทยกับอนาคตใหม่ หากมองในมุมของกองทัพไทยการมี S-400 จะเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะที่ผ่านมาไทย ยังขาดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ในระดับยุทธศาสตร์ การได้ S-400 จะทำให้ไทยไม่เพียงแค่ป้องกันตนเอง แต่ยังสามารถป้องปรามคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ได้นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการกับเครื่องบินขับไล่ JAS 39 ไกรเพนและ F-16 ที่ไทยมีอยู่แล้ว เพื่อสร้างระบบป้องกันที่ครบวงจร ความเสี่ยงและอุปสรรค แน่นอนว่าทุกสิ่งย่อมมีความเสี่ยงงบประมาณ ราคาของ S-400 ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ หากไทยจะซื้อจริง ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแรงกดดันระหว่างประเทศ การถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐ อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยการบำรุงรักษา ระบบของรัสเซียต้องการการฝึกอบรมและชิ้นส่วนอะไหล่จากต้นทาง ซึ่งอาจทำให้ไทยต้องพึ่งพารัสเซียในระยะยาว ไทยในเวทีโลก ผู้เล่นใหม่ที่ต้องจับตามอง